สวัสดีครับ ขอเสียงมนุษย์เงินเดือนที่กำลังรอเงินเดือนออกหน่อยครับ เข้าใจเลยครับ ช่วงนี้ใครเปิดแอปธนาคารบ่อยกว่า Facebook ก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะแต่ละวันมันเหมือนจะผ่านไปช้าเหลือเกิน โดยเฉพาะใกล้ช่วงสิ้นเดือนแบบนี้ อะไรก็ดูแพงไปหมดแม้แต่ไข่ยังขึ้นราคา แต่โชคยังดีครับที่โลกยังมีเมนูเป็นเพื่อนแท้ของมนุษย์เงินเดือนอย่างเรา นั่นก็คือปลากระป๋องผัดไข่ครับ ฟังดูง่ายๆใช่ไหม แต่มันไม่ใช่แค่เมนูสิ้นคิดนะ มันคือเมนูสิ้นเดือนที่คิดมาแล้วอย่างดีด้วยงบประมาณไม่เกิน 45 บาท เราสามารถเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษได้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ เลิกงานเหนื่อยๆกลับมาห้องแบบหัวยุ่งตาจะปิด เปิดตู้เย็นเจอไข่สองฟองกับปลากระป๋องสองกระป๋องในครัว อ่ะ ตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ผัดหอมกระเทียมพริกหอมๆ แล้วเทปลากระป๋องลงไปแบบไม่ต้องคิดเยอะเลย ตามมาด้วยไข่สองฟอง คนๆคลุกๆ ปรุงนิดหน่อยด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ใครมีพริกสดซอยและมะนาวใส่ลงไปเพิ่มความแซ่บอีกระดับ บางคนอาจจะบอกว่าปลากระป๋องมันธรรมดา แต่ผมว่ามันคือเมนูที่ไม่เคยทิ้งเราตั้งแต่เด็กยันโตครับ มีติดบ้านไว้ยังไงก็รอด ให้โอกาสปลากระป๋องผัดไข่ดูสักมื้อครับ